สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับนะครับ ยังอยู่กับนายยุทธเชียงดาวของเรานะครับ นี่ เดี๋ยวมาพูดคุยกับนายยุทธครับ ว่าพาเรามาดูอะไรครับ สวัสดีครับ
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 นายยุทธพาเรามาดูอะไร
วันนี้พามาดูกระเทียมครับ
นี่เลยกระเทียม
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ใครเอ่ย
เจ้าของสวนครับ
เจ้าของสวนแนะนำตัวครับ
ครับผมสวัสดีครับผมผจญนาวงศ์พรหมครับเจ้าของ
พี่ประจน
ครับผม
เจ้าของสวนกระเทียม
ครับผม
กี่ไร่ครับ
ที่นี่มี7 ไร่แต่ผมปลูก10 ไร่แปลงอีกแปลงหนึ่ง3 ไร่ครับ
อ๋อเป็นแบ่งเป็น2 แปลง
แบ่งเป็นของแปลง
แล้วนี่เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว
เรียบ
เรียบร้อยครับ
เอามาตากแห้งอย่างที่เราเห็น
อืม
ปีนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับ
ปีนี้ดีกว่าทุกปี
โอ้โหดีกว่า
หลังจาก ดีกว่าหลังจากลดต้นทุน ลดปุ๋ยลดยาลงหลังมาใช้โปรทีและตัวนี้ครับตัวแบ็คเนี่ยครับ ช่วยลดต้นทุนได้มากด้วยครับ
เอางี้เดี๋ยวช้าๆก่อน7 ไร่ลดต้นทุนไปเท่าไหร่ยังไง
7 ไร่นี้ต้นทุนไป10,000 กว่าบาทครับประมาณ 15,000ครับเฉพาะปุ๋ยนะครับ
ครับ
แล้วยาอีกนี่ก็ 5,000 กว่าบาท รวมก็7 ไร่นี้ประมาณ 20,000 บาท
ที่ลดต้นทุนไป
ลดต้นทุนลงครับ เพิ่มผลผลิตขึ้นมา
นะครับ
น่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้ว
ก็คือผลผลิตของเรานี่ได้เยอะกว่าปีที่แล้ว
ผลผลิตครับ ครับได้เยอะกว่า
นายยุทธมาแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ทั้ง 4T แล้วก็ตัวแบ็ค
ทางโฟทีตัวแบดครับ
ใช่ครับ
รวมๆแล้วใช้ 4T กับแบ็คไปเนี่ยนะครับต้นทุนที่เอามาใช้แพงไหม
ไม่แพงเลยครับคุ้มค่าในการลงทุนมากครับเพราะหนึ่งเราลดจาก หลังถ้าเราใช้ปกติเราจะพ่นสองครั้งแต่เราจะลดเหลือครั้งหนึ่งแต่ละรอบหนึ่ง ปกติเราจะพ่น3 วันพ่นหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกเรามาใช้โพดีนี่เราจะเว้นเป็นสองรอบพ่นอีกหนึ่ง
ก็คือ
ลดต้นทุนนะครับ
ลดต้นทุนไปเยอะเลย
ครับผม
นะครับและที่สำคัญครับอยากให้พูดเรื่องของกระเทียมนิดนึงว่าการเจริญโตความสมบูรณ์ที่บอกว่าดีกว่าทุกปีเป็นยังไงฮะ
อ๋อคือ กระเทียมตอนออกมาใหม่ๆ พ่นโปรทีเข้าไปปุ๊บ รู้สึกความแตกต่างว่ามันจะเสมอกันหมดเลยต้นทั้งความสมบูรณ์ทั้งต้นมันจะออกพร้อมกันหมดเลย พอหลังจากให้ปุ๋ยนิดเดียวมันก็โตเหมือนกับเราใส่ปุ๋ยเยอะ
โอ้ครับ
แล้วหลังจากนั้น มันเหมือนว่า ไม่มีระดับ แปลงในทุกแปลงมันจะมีสูงๆต่ำๆมันจะเสมอกันหมดเลยกระเทียม
แบบนี้ถูกใจเราเลย
ถูกใจเลยครับถูกใจมากด้วย
แล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อไป
นายยุทธมาดูสวนกระเทียมแปลงนี้เราเป็นไงฮะ
ครับ
โอ้โห มาดูแทบวันเว้นวันเลย มาเรียนรู้ด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้กับเจ้าของสวนด้วย แล้วก็
ครับ
ร่วมกันใช้ว่าเอ๊ะใช้ยังไงดี แล้วปรากฏว่ามันก็ได้ตามเป้าเลย
สรุปว่าที่เชียงดาวนี้เอา 4T กับ Black เนี่ยมาใช้ในส่วนของกระเทียมผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
โอเคนะครับ
รับผ่านครับ
นั้นสุดยอดเลยครับเป็นอีกหนึ่งสวนครับที่ยอดเยี่ยมมากครับในส่วนของหลายๆส่วนที่ลุงยุทธพาเราไปและนี่ก็คือหนึ่งในหลายๆส่วนก็คือกระเทียม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมีผลลัพธ์ยอดเยี่ยมครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากครับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ